อ่าสบายดีเนาะตอนนี้เรากำลังสิไปอั่นตึกเบ็ดกับแสงอาทิตย์อ่านี่เนาะนี่ก็คือทางไปทางที่เราสิไปตึกเบ็ดนี่เนาะอ่านี่ก็คือทางลง
โยอะโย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 
ได้เหยสิไปได้ในที่สุดเราก็มาฮอดแล้วเนาะ
นี่ป้าบริษัทนี้
อ่าตอนนี้เราก็ฮอดแล้วเนาะแสงอาทิตย์กำลังห้าวห้าว
เนี่ยนี่เพื่อนมันชูแล้ว
โอ้โห
กลัวแล้วนำก่อนตัวหนึ่ง
แสงอาทิตย์นำไปแล้วหนึ่งแต้ม อ๋อตัวโอ้สู้สู้งานนี้โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ท่านผู้ชม
ลงเฟซ โอ้ย
โอ้ ตัวใหญ่ท่านผู้ชม
อย่าลงเลยไอ้ก็
โอ้ยมาเลยเดี๋ยวปลา
โอ้ยโอ้โหท่านผู้ชมนี่ฮะปลาตัวดึงเมื่อกี้นี่โอ้โหแต้มสามแต้มสามมันไปเนี่ยเวนเลย
เอา
เดี๋ยวบีดไป
ยังไงเชียร์วง
โอ้โห
โดนแล้วไงโอ้โหงานนี้เพื่อนของผมไอ้ท่า
เอาขึ้นเอาขึ้น
เอาชัดชัดเห็นนะชัดโอ้ไง
ก็โอเคเนาะผ่านการตึกมากอะ
ภารกิจเยี่ยมหอยแล้ว
เท่านี้แหละ กับทีมงานเขากะ
ไปครับครับ
กับกับ
อ่าวันนี้เราสิได้เห็นเมนูอาหารโดยเชฟบุญด้วนเชียร์วงเดี๋ยวนะไม่ใช่นะ
ไปยังกินจ้ะไปยังกิน
อ่า
ถ่ายรูป
มื้อนี้เราจะทอดปลามากับเมนูปลาทอดเอาเลยเชฟอ้วนเอาเลย
โอ้ไข่
โอ้ปลาบดสดปลาตัวนี้
อะไรเนาะน้ำผุดแล้วก็ชิทอดก็เลยบาดเลยอื้อหือ สู่มือสู่มือ อ่าตอนนี้ เรากำลังทอดปลาอยู่เนาะ หอมแล้วฮะหอมแล้วฮะ อยู่กับบรรยากาศ เพื่อนแสงอาทิตย์ เรียบร้อยเนาะ